สวัสดีครับผม Akangee ครับจาก Mahaheng ครับท่านพอจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าการทำประกันรถนะครับถ้าเกิดว่าตกแต่งรถแล้วครับแม้แต่ว่าประกันชั้นหนึ่งครับจะไม่ได้รับความคุ้มครอง แล้วการคุ้มครองครับถ้าอยากจะให้รถของเรามีความคุ้มครองครับต้องทำแบบไหนบ้างได้บ้างนะครับ การที่จะให้รถของเราคุ้มครองนั้นนะครับก็เป็นการตกแต่งโดยทั่วไปครับโดยที่ไม่มีการผิดกฎหมายเช่นการติดสเกิร์ตการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับหรือการติดสติกเกอร์เล็กๆน้อยๆเปลี่ยน เปลี่ยนไฟหน้ารถแบบนี้ครับถือว่าไม่ผิดกฎหมายเป็นการทำให้รถของเราสวยงามขึ้นครับโดยเราครับจะต้องแจ้งให้กับประกันครับทราบโดยการเอาครับรูปรถของเราใบเสร็จของเราครับแล้วประกันครับเขาก็จะมาประเมินค่าเบี้ยเราใหม่ครับ ค่าเบี้ยจะมีการปรับขึ้นแน่นอนครับแต่ที่นี้ครับถ้าเกิดว่าเราครับตกแต่งมาแล้วแต่ว่าเราไม่ได้แจ้งบริษัทครับบริษัทครับเขาก็ยังให้ความคุ้มครองครับโดยวงเงินไม่เกิน สองหมื่น บาทครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประกันรถนะครับประกันบ้านประกันเดินทางต่างๆแบบนี้ครับติดต่อได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก Mahahengประกันภัยครับพิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ